ก่อนจะไปกินกันก็มาดูวิธีการทำก่อนครับ ขั้นแรกเราก็ทำน้ำปรุงไว้เลยครับ ใส่ตับลงไปเลย น้ำปรุงเราปรุงไว้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ นัวนัว ต่อไปแล้วก็เอาผักใส่ไปเลย ใส่ข้าวคั่วก่อนแล้วก็ใส่ผักไป โอ้สีสันน่ากินนี่นา ลงผักเลยครับอย่างนี้ จัดไป โอ้โห เสร็จแล้วไปดูกันกินเลยครับ
สวัสดีครับ ผมช่างอั้มด่านซ้ายครับวันนี้ ผมมากิน ตับบ้านครับ ตับบ้าน ตับบ้านครับ เด้อครับ กินกันนะพี่น้องเลย ตับบ้านดงสวงครับ เข้าหาครับ กินกับมะละครับ เข้าหาเข้าหา ดีครับ ตับบ้าน นี่ว่างงานครับช่างอั้มมา กินตับบ้าน เด้อครับพี่น้อง กินกันเด้อครับ ผักตับเยอะแยะครับ ตับบ้านๆเลยครับ อืม ก็ครับ เยอะครับพี่น้องกินกันเยอะครับ ก้อยตับบ้านทั้งฟอง ครับ จะกลับเลยทุกคน แบบครับ ว่างงานครับ เลยมากิน โซครับกินเล่นๆจักหน่อย สุดยอด นะครับ นะครับพี่น้องเป็นยำกันเด้อ เข้าหาครับ กับบ้านบ้านเฮา กินเวลาว่างๆนอนขาย กินกับสมุนไพรบ้านเฮา พริก เข้ากับลำๆเนาะ รักกันหน่อย อืม เข้ากับน้ำลมครับ ก้อยตับแบบอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ไทยดันซ้ายบ้านเฮา กินกันแบบนี้นะ ก้อยตับบ้านเขาเอิ้นก้อยตับบ้านนะครับ ยินดีครับ ก็หา ยากับ มันละ อืม ก็หาครับ ตับบ้านเยอะๆอืม วันนี้มางานผมกลับมากิน ให้พี่น้อง บ้านเฮาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ถือว่า ย่ำอยู่ครับอร่อย กิน บ้านบ้านบ้านเฮา นะครับ ต้องหาดีครับ มาเด้อพี่น้องกินกันเด้อครับ กับความแซ่บๆ ลูกโดดเด้อครับ ปล่อยลูกโดดจังหน่อยเนี่ย อืม เข้าหาครับเข้าหา อืม กินสมุนไพรครับ ผักตับบ้านๆ อืม รสชาติดีจังมันเลย มาเด้อครับพี่น้อง ก้อยตับสองซวงครับ ตับบาง กินบ้านๆสาวต่างชาติบ้านเรา อืม ว้าว เยี่ยมครับ กินกับผักคักกับข้าวหาดีครับ จะมาละ หมดเลยครับกินเพชรไล่แล้ว กินบุกอีออกเลย บางมื้อบางวันผม ว่างผมก็ จะมากินให้เบิ่งไปนะครับ มื้อใดผม ซ่อมเครื่องผมก็ให้ลงเครื่อง ครับมี ได้แบบเหนียวๆให้พี่น้องเอาเบิ่งกันได้เนาะครับเนาะ สนุกสนานกันไปได้ ติดตามไปได้บันทึกลงไปครับ เบิ่ง บ่ได้ซีเรียสดิผู้ไปซีเรียสกันนะครับ สุดยอดครับ ที่บ้าน เฮ็ดเองกินเองครับ แซ่บ ข้างล่างผมก็ ไม่ได้เบิ่งกันแค่นี้เนาะ ขายกันไปนะครับเนาะ บางทีเรา ซีเรียสกับ งานกับการเข้ามาได้แล้วเขาก็ กิน ผ่อนคลายกันไปครับ ตับบ้านๆ พี่น้องคนใด ดูแล้วก็ มาก็กดติดตามผมไว้เด้อครับ เราได้กินโซนี่มา กินเดซ่อมเดไปนะครับ เราเป็นช่างเราก็กินเดซ่อมเด ซ่อมอย่างเดียวก็ไว้เนาะกินเดนั่นนะครับเนาะ อืม อร่อยครับแซ่บ เบิ่งแล้วก็ ผมกับป้าติดตามช่องผมได้เด้อครับ ช่างอั้มด่านซ้ายครับ ใน YouTube ก็ ติดตามได้ในเพจก็ติดตามได้ครับ ซื้อเดียวกันนะครับ รวมผลด่านซ้าย มากินแบบโคนด่านซ้ายให้เบิ่ง แต่ว่า ผมได้ เพื่อให้วัฒนธรรมของเราไป มาละ กินกับตับบ้านนี่ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ อืม ลูกโดดลูกโดดครับ จัดลูกโดดหนักๆอืม ชูซ่า จับตับเข้าไปไหมอืม แล้วอัดเข้าไปห่อ อืม เยี่ยมๆครับ ลองดูแล้วก็ อย่าลืมกด ถูกใจกดติดตามผมในเด้อครับ คลิปข้างหน้าผมได้ เฮ็ดให้มันดีกว่านี้เด้อ แซ่บ นัวนัว นัวนัว นัวแฮครับ ตับหวาน ช่วงๆ เวลาว่างๆผมก็อีมากินกันให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิหาแนวแปลกๆมากินให้เบิ่งใหม่ครับ ติดตามผมไว้ด้วยครับ มื้อหน้าผมเอาแนวแปลกๆมาให้กินให้เบิ่งใหม่ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ อืม ก็หาครับ อ่า สู้ซ่าดีจัง เดี๋ยวคลิปหน้าผม นี่มากินแนวทรงๆให้เบิ่งไหมครับ ฝากติดตามด้วยด้วยครับ ช่างอั้มด่านซ้ายครับช่อง YouTube Channel นะครับ ฝากติดตามด้วยช่องเล็กๆน้อยๆกินได้ซ่อมได้ไปครับ แซ่บครับบรรยากาศมื้อนี้ฝนตกพอดี กินบรรยากาศดีครับ เยี่ยม โอเคนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยว พบพ้อกันใหม่ครับ ผม ช่างอั้มด่านซ้ายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากพี่น้องกดติดตามผมด้วยครับผมกะอีมากิน ให้เบิ่งกันบ้านๆแล้วก็อีมาซ่อมเครื่องซ่อมหยังให้กันเบิ่งกันบ้านๆนะครับเนาะก็มีหยังก็ฝึก คอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปกันได้ครับ คอมเมนต์ถามกันคอมเมนต์เซลกันก็ได้มีอันใดที่ผมเฮ็ดไม่ยังผิดพลาดไปเรื่องใดก็คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมอี ตอบกลับน้องโอเคนะครับเนาะนี่ก็โอเคครับเดี๋ยวผม ขอลาก่อนนะครับเนาะมื้อนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ